โอ้ย เอาเลยพี่น้องป้องไปครับครับผมเออ กดเข้าไป ปวดแล้วมาแล้วพี่น้องเซอร์ ปวดแล้วจับเปอร์ ลบแล้วลบซ้ายลบขวาตบมือกันแล้วพี่น้อง นี่คือนักทวงการเวลาพี่น้องปวดอ่ะ ปวดอ่ะปวดอ่ะเป็นไงปวดอ่ะปวดอ่ะ หมุนกลับมาไปทางเฮ็ดจังไรบัดนี้ ซ้ายไม่เป็นหมอเนี่ยเฮ็ดจังไรบัด แก้วพี่น้องนะฮะ กดไลค์เนี่ย เอาละเขาจะมาเบิ่งอีโวลูชั่นไม่ล่าสุดนะครับผมก็จะมาซุ่ม อีโวแล้วเด้อพี่น้องนะนะฮะเบิ่งว่ามันสุดมันงามซ้ำไหนนะเปรียบเทียบเบิ่งกันนะ อีโวลูชั่นอันนี้สุดผู้ชายสีเหลืองเนี่ยสุดแพงสุดแล้วก็สุดไม่ยิงสุดไม่ยิงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงกับสุดที่เขาแจกฟรี จี เอ็ม แจกล่าสุดก็คือชุดนี้แม่นบ่ ผมบ่เอานะสุดผู้หญิง นะฮะเพราะว่ามันคล้ายคลึงกันอีหลีพี่น้อง นะมันคล้ายอะนะเนี่ยคล้ายอีหลี แล้วก็สุดสีม่วง กระเทอยู่ สุดสีม่วงแล้วก็สุดถือสุดก็คือสุดขาวเท่า ผสมสมเอาละพี่น้องป้องไปครับคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าสุดไหนงามสุดพี่น้อง นะสำหรับผมผมมองว่าสีเหลืองนะ เอาไม่กับแพงสุดอะนะเขาก็เฮ็ดพยายามงามสุดนะสำหรับผมผมมักสีเหลืองพี่น้องนะสุดยอดแล้วพี่น้องแก้วนะก่อนจะไปรับชมกดไลค์ก่อนเมื่อนี้ผมจะมาซุปเอาสุดบักสีเหลือง สุดแต่ว่าสุดผู้หญิงผมบ่เอาดอก ผมว่ามัน เฮ้ยมันบ่ปั่นไหนนะเอาสุด เอาสุดผู้ชายสีเหลืองนะครับผมเอาละเอาเอาอีกแล้วเอาละนักต้องการเวลาเราลบปั๊บปั๊บคนเลยเอาให้เอาคักเลย เออปิดเสียงจากไหนวะขึ้นหัวหูเนี่ย เออกูต้องนั่งบึบึงมันนั่น เออ โคตรแอกอีกบักปอบ ผมเอาสีม่วงสีเหลืองครับไอ้ายว่าแม่นบ่ เอาแล้วมือนี่ผมจะมาจัดสบึงแม่งนะเคียงคิดเลขอยู่ใส่ป่ะ เคียงคิดเลขแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมมี Evolution อยู่ที่ห้าร้อยใช่ละ ห้าร้อย หกสิบห้าใบโอเคเนาะห้าร้อยหกสิบห้าใบจดไปก่อนพี่น้อง นะเดี๋ยวผมจะมาจัดครับผมจะเอาชุดผู้ชายสีเหลืองนะผมนะของมันต้องมีเพิ่นว่าอุ้ยใหม่ก็ สีเหลืองไอ้กดไลค์กดแชร์พวกละแปดเทื่อพี่น้องนะมา เริ่ม สวย เปิดหัวด้วยฮะขอบพระคุณได้หลายครับผมเจ็ดเจ็ด
หวัดดีครับอ้ายไก่
โอ้สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ ไปเอาซุ่มต่อ เออเท่าละหน่อยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยเจ้าว่าขอสิเบิร์ดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมตีมูลค่าไป มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วได้สัว กดไล่ได้ไผ่บอกกดไล่คอยหำหน่อยได้ไหมสาธุ แม่น คอยไปตีบลงตีบลงแม่น ไผ่บอกกดไล่คอยบ่ได้ผัว ไผ่บอกกดไล่ขอให้บ่ได้เมียเออ ว่าเป็นแต่ญาติได้อ้ายวะเนี่ย หัวอีหลีเนี่ย บัตรฟรีหาใบได้พิมพ์เขียวสามอันบ่เด้อ ทำไมจะหมานขนาดนี้โอ้จัดไปแล้ว จัดอีก เออกดแล้วเฝ้าไปเฝ้าแล้ว พิมพ์เขียวโอ้โหพิมพ์เขียวยังมาเรื่อยๆนะ โอ้ขี้หินมา อ้าวขี้หินอีกว่าได้ไหมเถอะ มาอีกเลยนะมันอาหารหมา จัดเอาครับเนี่ยเอาแม่งขี้หินด้วย เออ เออทีละอันก็ได้ว่าเอาครับเรื่อยๆเนี่ยเอาแม่งครับเนี่ย เออ โอ้ ขี้หินว่ะเฮ้ย เอาบ้าอีกเลยหินเอาอีกเลย
หวัดดีจ้าอ้ายไก่
บอกออก สวัสดีครับน้องศิวพรมันโอ้ยขอบคุณหลายน้องลา ขอบคุณจ้า พวกเราขี้หินเปลี่ยนอันแล้วนะออกมากาย อันนี้ไม่ใส่หินตัวอะไรใส่หินเก็ดเหลือแค่พิมพ์เขียว เฮ้ยพิมพ์เขียวอันเดียวนึงอ่ะไหมเนาะอู้พิมพ์เขียวอีกอันเดียวผมเอาซุปเปอร์ไซส์สุดเดียวเพราะ พิมพ์เขียวออกกูได้สัวออกออก กดเลย เอาบอย พิมพ์เขียวกูว่าแล้ววะ เรียบร้อย ได้แล้วสู เอาสุดเดียวพอครับสุดอื่นบ่บ่บันได เพียงไหนเออสุดผู้ชายพอสุดไม่ยิงใส่สุดนั่นเอาก็ได้คือกัน สุดผู้หญิงนี่ใส่สุดนี่เอาก็ได้เนี่ยคือกันครับเนี่ยสายนี่อ่ะอันนี้โซดาความเซ็กซี่กว่าอีก แม่นอันนี้โซดาสองข้างกูนะเซ็กซี่กว่าโอ้โห เอาสุดนี่หอยสุดผู้หญิงน่ะบ่ลืมกันนะพี่น้องผมบอกเลยเอาสิเอาเอาสุดผู้ชายเนี่ยแรกพี่น้องแก้วได้แล้ว ว้าว เป็นไหน เป็นไหนพี่น้อง เอาสุดผู้หญิงสีขาวน้ำมันว่าบ่ แม่นบ่เออบ่ถึก สุดผู้หญิงสีขาวบ่ เออเอาอยู่ติ บ่รอเขาเกลียกเลย เฮ้ยผมเบิร์ดอีโวเมื่อกี้ใบแล้ว ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเบิร์ดอีโวสี่สิบใบครับผมสี่สิบใบนะ
บ่เดมาเบิ่งโดน
ขอบคุณนะเมื่อสามปีแล้วเกียรติเฮ้ย อุ้ยกดไล่ไอ้เลยเด้อ ขอบคุณนะกดไล่ไอ้เนี่ยพวกแปดเทื่อเด้อ เกียรติ ไอ้ชุดผู้หญิงสีขาวก่อนเดี๋ยวผมร้องเบิ้งอะไรนะ เอาชุดไม่ยิงอะไรถ้าเทื่อหมานะเทื่อหมา เฮ้ย เอาประมาณนะไป ให้ยี่สิบใบครับให้อีกยี่สิบใบเท่านั้นอ้าวเดี๋ยวบ่ออกกันนะหมอบ่ออกเลยเริ่มมาเออขี่หินมาแล้ว เออ ใส่ละ แลกอะไรไปแลกอะไรไปสุดไม่ยิงเอ้า หินอีกก้อนนึงก้อนเดียวหาหาอันนี้ควายได้หินจะก้อนได้หาน โอ้ยขี่หินมา He started get a fall again. He started get a fall home. He said I get a him. You fall again. He started get a fall. อันนี้ก็งามบอบอกิเลสกิเลสเอานี่แหละเรียกเมียงรถเออ ว่าเออแน่เออแม่นจังเลย ของมันต้องมีพะเนอะนี่แหละบอกแล้วว่า เรียบร้อยครับอ้าวเดี๋ยวมาคำนวณก่อนผมเอาชุดผู้ชายที่แพงสุดแล้วก็เอาชุดไปยิงที่ถูกสุดนะครับบึงคำนวณก่อนผมเบิดจากใบครับ ผมมีห้าร้อยหกสิบห้าใบลบ ห้าจุดสาม เบิดไปเบิดไปหกสิบสอง ผมเบิดตัว Evolution หกสิบสองใบนะครับ เบิดไปหกสิบสองใบเลยบ้างนะ ได้ละเออเบิดไปหกสิบสองใบ Evolution เบิดหกสิบสองใบนะ หกสิบสองคูณ คูณอันละหกสิบ ตีเป็นเพชรกับเบิดสามพันเพชรพี่น้องเอาตีเป็นเพชรนะเบิดสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรครับได้สองสุดนะ สุดแพงสุดกับสุดถึกสุดนะ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรว้าว เดี๋ยวจะไปใส่ซูบึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวละคร ต้องใส่ตัวละครผู้ซ้ายกัน โครโนอยู่ไหนโครโน
You and me,
อยู่นี่ เด้คนว่าเอ้าว่างสั่นเดี๋ยว
we're a team.
ไปครับเดี๋ยวใส่ซูบึง เปิดว้าวใส่ทันที ง้อไหนพี่น้องว้าวหัวกระหยองอ่ะ โอ้ยแพนกวินเข้ากันเลยอ่ะโคตรเท่ว่ะ ตัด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  ขอบคุณหลายๆครับวราพรโอ้ยสาวดาวให้เจ้าเด้อโอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อใส่หมัดไฟดีกว่าเฟิร์ส ใส่เฟิร์สดีกว่าเออหมัด
Join the battle.
ชัวร์ the bad สเก
B.
เดี๋ยวเขา หรือว่าเขาต้องเปลี่ยนหัวมันวะ แป๊บนึง
มื้อนั้นข่อยเห็นเจ้าเอากระเทยไปรีสอร์ทอยู่อ้ายไก่โพดเนาะเจ้านี่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
บ่ คือเห็นมาเฮ้ย ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ห้าขวบมึง ใส่ใส่ หัวอันไหนสีขาวกับมันวะ หัวในเข่าวะ หัวมันแหละเข่าแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็เข่านะเอาหัวมันนี่แหละหัวหยองหยองนี่แหละเต็มยศนะใส่เต็มยศก่อน เข่าสุดแล้ว เออเอานี่ละเออเข่าสุดแล้วประมาณนี้นะพี่น้องนะประมาณนี้ครับกดไลค์นะครับพูละโบกสองโบกครับก็โอเคนะครับผม ก็ไม่ได้จะว่าเกลียขนาดนั้นนะผมแก้วห้าขวบ